ตั้งใจดูฮะ ไม่มีใครคุยกันเลยนะครับ ไม่ค่อยมีใครคุยกันร้านนี้นะครับ เอ่อดีแล้วดีแล้ว นานๆทีนะครับ ปกติฝั่งนู้นจะ Happy Birthday กันนะครับ ฝั่งนี้จะแบบอกหักร้องไห้กัน มวลร้านยังงงๆไปหมด แต่วันนี้ทุกคนเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันมากเลยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะฮะ เอ่อ มีใคร อ่าใช่ อ่ะ กูไม่รู้จะพูดอะไรละดิม อ๋อโอเคนะครับอ่ะ เอ่อ อ่ะ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเพลงต่อไปชื่อเพลงว่าฝันถึงแฟนเก่านะครับเอาเป็นว่ามันเป็นแบบนี้มันเรื่องมันเป็นแบบนี้ แต่ว่า ผมก็ต้องทำปรับอารมณ์พวกท่าน ให้เข้ากับเพลงนะครับเพื่อที่จะให้มัน effective นะครับ เพลงจะได้เอฟเฟกต์ กับอารมณ์ของเรายกเว้นน้องดรีมนะครับ เราสามารถเอาน้องตัดน้องดรีมออกไปแป๊บหนึ่ง ได้เลยนะครับ อ่า ก็หลังจากนี้จะมีแต่เพลงช้าแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้ว่าจะร้องตามเพลงไหนผมว่าหลังจากนี้น่าจะมีสักเพลงที่ท่านน่าจะร้องได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพลงต่อไปมันเข้าปากท่านพอดีท่านสามารถร้องตามได้นะครับช่วยกันร้องด้วยนะฮะ เพลงต่อไป ชื่อเพลงว่า ชื่อเพลงว่าอะไรครับดิมตะโกน ฝันถึงแฟนเก่าครับผมขอบคุณครับ
ในกลางดึกคืนนั้นฉันฝัน ถึงเธอ ภาพเธอ ยังคง สวยงามอย่างเคย มันก็ตั้งนานแล้วที่เรา ไม่เจอ แต่ฉัน ไม่เคยจะลืมเธอสักที ฝันถึงแฟนเก่า ฝันมันช่างดี เหมือนไม่เคยเก่า และเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้เพราะด้วยเรื่องต่างๆมากมายในวันนั้นที่ทำให้เราไม่จากกันกันต่อจนถึงวันนี้ ถ้าหากยังสงสัยว่าเธอยังไงฉันไม่ทางจะเสียใจเราจะยังคบกันอยู่ไหมเธอยังจะรักฉันใช่ไหมแต่ถ้ายังคบกันในวันนี้คงมี ความสุขใช่ไหม แต่มันก็คงสายไปเพราะในวันนี้ฉันทำได้แต่ฝันถึงแฟนเก่า ที่ยังเป็นแบบนี้ก็เพราะลืม ลงไป หมดทั้งหัวใจ ฉันมีแต่เธอไป เหมือนเคยแต่ เหมือนเธอยังอยู่ตรงนี้เพราะเรื่องต่างๆมากมายในวันนั้นที่ทำให้เราไม่ได้คุยกันต่อจนถึงวันนี้ ได้แต่สงสัยถ้าวันนั้นฉันไม่ทำเธอเสียใจเราจะยังคบกันอยู่ไหมเธอยังจะรักฉันใช่ไหมแล้วถ้ายังคบกันในวันนี้คงมีความสุขใช่ไหม แต่มันก็คงสายไปเพราะในวันนี้ฉันทำได้แต่ฝันถึงแฟนเก่า ฉันไม่ทำอะไร เธอจะไม่หายไปใช่ไหมเพราะในวันนี้ฉันเพิ่งรู้ไม่มีเธอคงไม่ไหว ขอเธอกลับมาจะได้ไหมเพราะในวันนี้วันนี้เพราะ ฉันไม่ทำเธอเสียใจเราจะยังคบกันอยู่ไหมเธอยังจะรักฉันใช่ไหม แล้วถ้ายังคบกันในวันนี้คงมีความสุขใช่ไหม แต่มันก็คงสายไปเพราะในวันนี้ฉันทำได้แต่ฝันถึงแฟนเก่า ส่งเสียงเลย